สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับวันนี้ครับอาร์มมีเมนูป๊อปคอร์นนะครับที่ทำง่ายๆได้ที่บ้านโดยการใช้วัตถุดิบเพียง 4 อย่างเท่านั้นเองนะครับเมนูนี้อาร์มขอตั้งชื่อเมนูว่าป๊อปคอร์นโอริโอนะครับซึ่งจะมีทั้งไวท์ช็อกโกแลตนะครับโอริโอที่มาผสานกำลังนะครับทำให้เมนูนี้อร่อยมากยิ่งขึ้นก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนูป๊อปคอร์นโอริโอนะครับอย่างแรกเลยเม็ดข้าวโพดดิบครับอันนี้ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับเขาจะอยู่ในแผนกพวกซีเรียลหรือว่าพวกธัญพืชต่างๆนะครับขายเป็นถุงๆนะฮะหาซื้อได้เลย ต่อไปเป็น white chocolate chip ครับ โอริโอครับวันนี้เราใช้ทั้งชิ้นเลยนะครับรวมกับครีมที่อยู่ตรงกลางระหว่างแผ่นโอริโอด้วยนะครับใช้หมดเลย และสุดท้ายนะครับน้ำมันพืช สำหรับอัตราส่วนนะครับก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ โอเคครับถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มทำเมนูป๊อปคอร์นโอริโอเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวป๊อปคอร์นก่อนนะฮะซึ่งเราใช้หม้อใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ ที่มีฝาปิดด้วยจะยิ่งดีนะครับเพราะว่าเวลาข้าวโพดเนี่ยเขาป๊อปขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะกระจายหรือว่ากระเด็นออกจากหม้อนั่นเองนะครับโอเค เปิดไฟนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดนะครับ เมล็ดข้าวโพดดิบ เขย่านิดนึงครับให้ตัวข้าวโพดเนี่ยโดนตัวน้ำมันนะฮะจากนั้นก็ปิดฝา ลดไฟลงมาเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวตัวข้าวโพดของเราเนี่ยจะไหม้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะรอให้ตัวข้าวโพดเนี่ยมันป๊อปก่อนนะครับถ้าตัวข้าวโพดป๊อปแล้วเนี่ยให้เราคอยเขย่านะครับเพื่อทำให้ตัวข้าวโพดดิบที่ยังไม่โดนความร้อนนะครับหรือว่าอาจจะติดไปกับตัวที่ป๊อปแล้วนะครับหลุดลงไปโดนความร้อนจะได้ป๊อปทั่วกันเลยนะครับพอข้าวโพดเนี่ยป๊อปจนครบแล้วนะครับมันจะไม่ได้ยินเสียงแบบการแตกของตัวป๊อปคอร์นแล้วนะฮะจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงพักให้เย็นเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มรอให้ข้าวโพดเนี่ยป๊อปก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวไปทำตัวต่อไปกันนะครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะตัว ข้าวโพดก็กลายมาเป็นป๊อปคอร์นแล้วนะครับเดี๋ยวอาร์มจะนำออกมาพักให้เย็นนะครับใส่ในชาม เตรียมไว้เลยอาจจะมีบางเม็ดนะครับที่เขาไม่ได้ป๊อปแล้วก็ แยกเขาออกมานะฮะโอ้อันนี้ไม่มีเลยครับ ป๊อปทุกเม็ดเลย โอเคเดี๋ยวเราจะ พักไว้ข้างๆก่อนนะครับสำหรับตัวป๊อปคอร์นที่เราทำไว้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่โอริโอครับ สำหรับโอริโอเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะแกะเอาตัว ครีมนะครับ เฮ้ยไม่เข้า เอาตัวครีมเนี่ยใส่รวมไปกับ white chocolate นะครับส่วนตัวแผ่นโอริโอนะครับหรือว่าคุกกี้เนี่ย ใส่ลงไปใน ถุงนะครับถุงพลาสติก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องบดตัว โอริโอนะครับให้เป็น ผงๆก่อนเนาะ วันนี้ใช้ประมาณ 7 ชิ้นมั้งฮะ น่าจะ 6-7 ชิ้น ยี่ ถ้าเราเอาตัวครีมเนี่ยบดไปกับตัวแครกเกอร์เนี่ยอาจจะทำให้ ละเอียดยากนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนเนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เอา ครีมเนี่ยคนผสมรวมไปกับ white chocolate นะครับ ซึ่งอาร์มเนี่ยเอา white chocolate chip เนี่ยไปละลายในไมโครเวฟมาแล้วนะฮะ ประมาณ 2-3 นาทีนะฮะ คนให้เป็นน้ำเลย โอเค สำหรับครีมก็พักไว้ก่อนนะครับ ตัว โอริโอนะครับ เราก็จะบด ใช้ rolling pin ก็ได้ครับ บดให้เป็นชิ้นละเอียดเลย โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ ขอ เช็คนิดนึง โอเค น่าจะได้แล้ว พักไว้ในถุงเลย ต่อไปนะครับ เรามาดูที่ ตัวป๊อปคอร์นนะครับ เทลงไปเลยครับ ใช้อันนี้เลย ปั๊บ ขอทีละครึ่งแล้วกันครับ แล้วก็ โอริโอ ทีละครึ่งเหมือนกัน โอ้ สี ตัดกันมากเลยครับ ขาวดำ จากนั้นนะครับ อีกหนึ่งรอบ สวยงาม ปั๊บ อ๋อลืม โอริโอนะครับ ถุงทิ้งไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ เราจะไม่นำเข้าไปอบนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าเราเข้าไปอบเนี่ย ตัวไวท์ช็อกโกแลตของเขาเนี่ยครับ มันก็จะละลายไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้แนะนำว่าทำแล้วทานเลยนะครับ เพราะว่าตัวป๊อปคอร์นเนี่ยจะยังคงกรอบอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมขอคนให้เข้ากันให้ทั่วๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเท พักในถาดนะฮะ รอให้ตัว white chocolate chip เนี่ยครับเขาเย็นตัวนิดนึงนะฮะ เวลาหยิบทานจะได้ไม่ติดมือนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอหยิบถาดขึ้นมาเลยนะครับ นี่แล้วก็พักใส่ถาดเลย ให้เย็น นะครับ นี่กระจายให้ทั่ว โอเคแล้วก็พอเย็นตัวดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับ ตอนนี้นะครับตัว Oreo Popcorn นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้อาร์มพักให้เย็นและตัว white chocolate chip นะครับก็เคลือบตัวป๊อปคอร์นอย่างสวยงามเลยเดี๋ยวอาร์มจะจัดใส่ใน กล่องนะครับตัว ป๊อปคอร์นของอาร์มนะครับที่อาร์มปริ้นจากอินเทอร์เน็ตมานะครับจากนั้นก็มาขึ้นรูปให้เป็นกล่องแบบนี้น่ารักมากเลยนะครับ โอเค จากนั้นอาร์มก็จะตักใส่เลยนะครับ ซึ่งในตัวกล่องนะครับก็ปริ้นใส่ A4 ปกติเลยครับจากนั้นก็มาตัดให้ขึ้นรูปเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองทำดูก็ได้นะฮะน่ารักดี สำหรับสูตรนี้นะครับก็สามารถเก็บไว้ได้ประมาณสัก 1-2 วันนะครับอย่าเก็บเกินนี้เพราะว่าเดี๋ยวตัวป๊อปคอร์นเนี่ยมันจะไม่กรอบนะครับ โอเค ใส่ไปประมาณนี้แล้วกัน ไม่ต้องพูนมากนะฮะเดี๋ยวตก โอเคถ้าสมมติถ้าเพื่อนๆเนี่ยปริ้นเป็นกระดาษแข็งนะครับมันจะแบบอยู่ตัวมากกว่านี้เนาะ โอเค อันนี้อาร์มก็ ขึ้นรูปใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมเอาไปดูหนังเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะชวนเพื่อนมาดูหนังที่บ้านแล้วก็ทำป๊อปคอร์นสูตรนี้แล้วก็ทานเพลินๆนะครับระหว่างดูหนังก็สบายเลยนะครับสูตรนี้เพื่อนๆก็เข้าไปดูนะครับอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะครับรับรองว่าคุณจะอิ่มอร่อยพร้อมทานดูหนังแน่นอนนะครับวันนี้อาร์มขอตัวลาแล้วสวัสดีครับ